เผลออย่าลืมเด้ออุดหนุน สินค้าตากุ้งเด้อได้หลายเส้นได้ได้เส้นหมี่เส้นเล็ก แล้วก็เส้นหนาแล้วก็แผ่นอัน <laughs> อ้าวเดี๋ยวสองแม่ลูก แล้วพาเดี๋ยวยางเข้าเมืองเด้อพี่น้อง <laughs> รถสตาร์ทไม่ติดพี่น้อง ก็เลยว่าละพาเดี๋ยวยางเข้าเมืองสองแม่ลูกนี่นะลูกก็ว่าไปไปพาเดี๋ยวยางไปเพิ่นว่า ยางไปบัดนี้ยางไม่ได้ครึ่งทางว่าเจ็บขา ก็เลยพาขึ้นรถบัส รถบัสก็สองปอนด์พี่น้องสองปอนด์ก็ประมาณเก้าสิบบาท อ่านังเบิงอันนังก็ไม่เหิงเดียวพี่น้องห้านาทีจ้ะ <laughs> เพิ่นเจ็บขามาได้ครึ่งทางอะไรพาเดินขึ้นรถบัสมากะ นี่ละจ้ะอากาศมื้อนี้อากาศดีเด้อที่อังกฤษมื้อนี้ ยี่สิบห้า องศาแล้วก็ได้แดดจ้ะกำลังสบายสบายเลยพี่น้อง อ้าวมาฮอดในเมืองแล้วเฮาก็มาร้านอันร้าน Western European เนี่ยมีสินค้าตากุ้งเด้อพี่น้องเด้อวางขายแล้วเด้อมาซอยอุดหนุนเด้อของค่อยเอง <laughs> ว่าซันนี่ทั้งแกงเขียวหวานกุ้ง ผัดไทยกุ้งของกุ้งเอง <laughs> นี่จ้ะ แล้วก็พามาร้านของเล่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากเข้าร้านนี้เองเด้อเพิ่นก็ยืนดิ้นยืนหันดิ้นหันดิ้นนี้
No.
นี่จ้ะหลายอยู่ของเล่นเพิ่นก็ดี ดิ้นแล้วก็อันสุดท้ายอะซื้อสติกเกอร์ให้สองแผ่นพี่น้อง แล้วเฮาก็ย่างเฮามาในเมือง อันนี้ทางเทศบาลออกมา รับสมัครงานสำหรับคนที่ได้ข้อจำกัด ในการทำงานอาจจะเวลาหรือว่าเรื่องเอ่อสุขภาพพี่น้องหันเพื่อได้ปัญหาสุขภาพก็มาสมัครงานมองนี้ได้ แล้วเฮาก็มากินอาหารฟาสต์ฟู้ดของอังกฤษก็คือ Greggs จ้ะ มันละขายพวกเอ่อพาสตี้นะ อันนี้เป็นไส้สเต็กจ้ะพี่น้องสเต็ก bake อ่า มาฮอดเฮิร์นแล้วพี่น้อง
Together.
<laughs> ไม่ได้เผลอไปร้านอันโปแลนด์ได้เส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวตากุ้ง ตากุ้ง นี่ แบรนด์ของค่อยเองพี่น้อง <laughs> แบรนด์ของค่อยเองเด้อ เห็นชื่อเลยกับซอยอุดหนุนเด้อ ตากุ้ง ตากุ้งนี่ สินค้า product ตัวใหม่ <laughs> นี่เส้นเส้นเล็กพี่น้อง เอามาเอ็ดก๋วยเตี๋ยวกินคือละแซบแล้วก็ได้เห็ด เอาทิชชู่กับปิดเห็ดอันเห็ดเพิ่ง เห็ดเพิ่งกระป๋อง ของอันทางอัน โปแลนด์เพิ่นนะค่อยไม่รู้จักว่าโปแลนด์โปแลนด์เนี่ยแต่เป็นร้าน Western European แล้วก็ได้เตอไก่ เป็นแบบแช่แข็ง เตอไก่กับหัวจือ ตัวไก่กับหัวจือไก่เป็นแบบแพ็คแล้วก็ค่อยก็ถามว่าอันนี้มันเตอไก่ยี่บ่เนาะค่อยมีเห็นสัตว์เนาะแล้วก็ว่าแมนอยู่แต่ว่า เพิ่นว่ายี่เอาแบบมีแช่แข็งก็ได้ค่อยว่าโอ้ค่อยขึ้นรถเมล์มามื้อนี้ค่อยก็เลยเอาแบบแช่แข็งมา อันนี้ราคา สี่ปอนด์เก้าสิบหกจื้อราคาไม่ได้เด้อพี่น้องแล้วก็ไปฟาร์มฟู้ดได้ไข่มาหกหน่วย หกหน่วยปอนด์ห้าสิบ
More cheese, Mommy.
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก อันนี้ได้ซาดพี่น้อง ซาดลดราคา หนูไม่เอาลูกไม่เอา หนูจะเอาอะไร นี่
I want my feet, Mommy.
มออะไร
My feet, please.
Your fleet อยู่หนาวเหรอ
No, not now. I just want more stick on my feet.
อ๋อ by the stand หนูไปเอาไปอยู่ตรงบันไดน่ะ นี่ได้สาดพี่น้องสามปอนด์ลดราคาจากหกปอนด์เหลือสามปอนด์เฮ้ยใหญ่ใหญ่นะ
Ta-da. Ta-da!
ใหญ่นะพี่น้องพื้นใหญ่ดีๆนะเลยอันสุดท้ายของนี่แล้วเป็นแบบ ว่า waterproof เด้อเด้ออ่าไม่ตูดไม่เปียกนะคะถ้าฝนตก
Here you go. Yeah.
นี่ไงพื้นใหญ่อีหลี
Go.
สามปอนด์พี่น้องคุ้มละร้อยซาวไปไหน <laughs> อ่ามันนี่ละอันแหละมันนี่มาฮอเธอแหละ
Ah.
อันสามีว่าเธออันสตาร์ทรถนะเธอได้เหยียบคลัตช์อยู่บ่ ค่อยเลยว่าโอ้ ไม่ได้เหยียบคลัตช์ค่อยเหยียบเบรก อันนั้นแล้วมันยังไม่ติดเพิ่นวะ <laughs> เธอไปขับออโต้มาสองอาทิตย์ไปบ้านเฮานะ อ๋อ ก็เลยเหยียบคลัตช์มันก็เลยติดพี่น้อง ก็ไม่เป็นเผลอ พอดีตอนขาไปลูกชายก็ย่างไปเพิ่นก็ว่าเพิ่นเมย ย่างไปได้ครึ่งทางก็เลยอ๋อเจ็บขาเพิ่นว่า ก็เลยท่ารถบัสรถบัสสองปอนด์พี่น้องค่ะ นั่งรถบัสทางเมืองค่านาทีสองปอนด์ขากลับก็เลยขี่รถบัสมาเลยก็ย่างหน่อยหนึ่งสองปอนด์เอาละพี่น้องวันนี้ก็ไม่ได้เพลออย่าลืมเด้ออุดหนุน <laughs> สินค้าตากุ้งเด้อได้หลายเส้นได้ได้เส้นหมี่เส้นเล็ก แล้วก็เส้นหนาแล้วก็แผ่นอัน <laughs> สินค้าตากุ้งมีแมนพี่น้องของเวียดนาม สินค้าอันนี้ของเวียดนามเดี๋ยวเรามาวางขายอยู่ในร้านอัน ร้านอัน อัน Western European เนี่ย ไม่แน่ใจว่าภาษาโปแลนด์อยู่บ่เด้อ เออเอออันนั้นก็เท่านี้ละจ้า ไปก่อนเด้อ เออย่างเรามาใหม่เดี๋ยวหลายคลิปหลายคลิปอยู่ บายบายจ้าขอบคุณหลายๆที่กดอันเข้ามาเบิ่งเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แน่ดอสวัสดีจ้า